วันนี้เวลา 7:35 น.สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร เสด็จลงพร้อมด้วยพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าศรีรัตน์พระวรชายา พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภา พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าสิริวัณวรีนารีรัตน์ และพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าทีปังกรรัศมีโชติ ณ หน้าพระตำหนักใหญ่วังสุโขทัย ทรงบำเพ็ญพระราชกุศลพระราชทาน เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติของพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าทีปังกรรัศมีโชติ โอกาสนี้ทรงบาตรพระสงฆ์9รูป และทรงประเคนผ้าไตร พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าทีปังกรรัศมีโชติ มีพระประสูติการเมื่อวันที่ 29 เมษายน พุทธศักราช 2548 เวลา 18:35 น.มีน้ำหนัก 2,680 กรัม และในปีนี้ทรงมีพระชันษา 2 ชันษา พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าทีปังกรรัศมีโชติ ทรงมีพระพลานามัยแข็งแรงสมบูรณ์ทางด้านร่างกายและจิตใจ เนื่องจากทรงได้รับพระกสิรธาราจากพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าศรีรัตน์พระวรชายา พระมารดาอย่างใกล้ชิด และได้ทรงเข้าร่วมโครงการจัดการศึกษาและพัฒนาการก่อนระดับปฐมวัย เพื่อเตรียมความพร้อมด้านร่างกาย อารมณ์ สังคม สติปัญญา การอยู่ร่วมกับผู้อื่น การให้และการแบ่งปัน ส่งผลให้พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าทีปังกรรัศมีโชติ มีพระอารมณ์ดี และมีพระอัจฉริยภาพสูง จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปยังท่าวาสุกรี ทรงปล่อยโคจำนวน1คู่เพื่อพระราชทานแก่เกษตรกรจังหวัดนครปฐมสำหรับนำไปเลี้ยงเพื่อประกอบอาชีพ พร้อมกันนี้ทรงปล่อยนกปรอดหัวโขนคืนสู่ธรรมชาติ เพื่อบำเพ็ญทานในโอกาสวันคล้ายวันประสูติพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าทีปังกรรัศมีโชติ โอกาสนี้พระราชทานพระราชวโรกาสให้อธิบดีกรมประมงพร้อมด้วยคณะเฝ้าทูลละอองพระบาทน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายพันธุ์สัตว์น้ำสำหรับทรงปล่อยเพื่อบำเพ็ญพระราชกุศลพระราชทาน ประกอบด้วยพันธุ์ปลาไทยจำนวน9ชนิด ได้แก่ปลาตะเพียนขาว ปลาตะเพียนทอง ปลาตะพาก ปลากราย ปลาแก้มช้ำ ปลาหมอไทย ปลายี่สกไทย ปลากาแดง และปลากาดำจำนวน 390,000 ตัว และเต่าส่วนพระองค์จำนวน 21 ตัว ต่อจากนั้นเสด็จพระราชดำเนินกลับวังสุโขทัย พระราชทานพระราชวโรกาสให้พลอากาศเอกรังสรรค์ดิษฐบรรจง อดีตรองสมุหราชองครักษ์นำผู้แทนข้าราชบริพารในพระองค์เฝ้าทูลละอองพระบาทถวายพระพรชัยมงคล และถวายแจกันดอกไม้เนื่องในวันคล้ายวันประสูติพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าทีปังกรรัศมีโชติ เวลา 10:18 นาทีสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร เสด็จออกณวังสุโขทัยพร้อมด้วยพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าศรีรัตน์พระวรชายา และพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าทีปังกรรัศมีโชติพระราชทานพระราชวโรกาสให้คุณหญิงปราณีสินวัชรพลพร้อมด้วยคณะหนังสือพิมพ์ไทยรัฐเฝ้าทูลละอองพระบาทรับพระราชทานเงินเดือนสนับสนุนการศึกษามูลนิธิไทยรัฐ เวลา 10:35 นาทีเสด็จพระราชดำเนินไปยังโรงเรียนทีปังกรวิทยาพัฒน์ในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารเพื่อพระราชทานทุนการศึกษาแก่นักเรียนที่มีความประพฤติดีผลการเรียนดีแต่ขาดแคลนทุนทรัพย์โอกาสนี้ได้ทอดพระเนตรการแสดงของนักเรียนและได้พระราชทานเลี้ยงอาหารกลางวันเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าทีปังกรรัศมีโชติ โรงเรียนทีปังกรวิทยาพัฒน์เดิมชื่อโรงเรียนวัดโบสถ์เปิดสอนชั้นอนุบาลถึงประถมศึกษาปีที่ 6 มีนักเรียน 519 คน เป็นโรงเรียนต้นแบบ 1 อำเภอ 1 โรงเรียนในฝันเมื่อปี 2549 ทั้งยังได้รับการประเมินคุณภาพการศึกษาในระดับดีมาก เมื่อเดือนกันยายน 2549 พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าศรีรัตน์พระวรชายาได้ทอดพระเนตรการดำเนินงานของโรงเรียนและมีพระประสงค์ที่จะพัฒนาโรงเรียนเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าทีปังกรรัศมีโชติซึ่งสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารทรงรับไว้เป็นโรงเรียนในพระราชูปถัมภ์และได้พระราชทานนามโรงเรียนใหม่ เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าทีปังกรรัศมีโชติครบ2 ชันษาสำนักข่าวไทยมีเรื่องราวและพระฉายาลักษณ์ที่น่ารักน่าเอ็นดูของพระองค์ทีมาให้ชมกันค่ะ
วันนี้พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าทีปังกรรัศมีโชติหรือพระองค์ทีมีพระชนษาครบ2 ปีแล้วทรงเจริญวัยและพร้อมด้วยพัฒนาการทั้งด้านพระวรกายพระอารมณ์และจิตใจ มีทักษะในการช่วยเหลือพระองค์และความสัมพันธ์กับสังคมสิ่งแวดล้อมดียิ่ง พระองค์ทีทรงพระดำเนินได้คล่องแคล่วและทรงพระวรกายได้มั่นคง แต่เมื่อทรงหกล้มทรงลุกได้ด้วยพระองค์เองและไม่กันแสง โปรดการปีนป่ายเล่นเครื่องเล่นสนามเล่นชิงช้าเล่นรถเหมือนเด็กผู้ชายทั่วๆไปและยังโปรดที่จะทอดพระเนตรภาพยนตร์สารคดีเกี่ยวกับสัตว์และภาพยนตร์การ์ตูนจะทรงพระสวนเสียงดังเมื่อถูกพระทัย สีที่พระองค์ทีโปรดที่สุดคือสีส้ม พระองค์ทีมีทักษะในการใช้ภาษาทรงช่างสังเกตและช่างจดจำทรงเข้าพระทัยภาษาได้อย่างรวดเร็วและมักจะทรงเชื่อมโยงความสัมพันธ์ระหว่างสิ่งต่างๆกับพระบิดาและพระมารดา เมื่อทอดพระเนตรกลีบดอกไม้หมุนทรงนึกถึงเฮลิคอปเตอร์ เมื่อทอดพระเนตรเครื่องบินจะตรัสว่าพ่อบิน หรือทุกครั้งที่ทรงเล่นรถของเล่นหรือเครื่องบินจะทรงนึกถึงพระบิดาทุกครั้งไป พระองค์ทีโปรดที่จะให้พระมารดาเล่านิทานให้ฟัง ทรงหยิบหนังสือถวายพระมารดาและรับสั่งว่าแม่อ่าน เมื่อมีพระประสงค์ให้พระมารดากล่อมจะรับสั่งว่าแม่กล่อม หรือแม่นอนนะ จะทรงแกล้งบรรทมเมื่อแพทย์ขอถวายตรวจพระวรกาย ตั้งแต่ต้นปีมานี้ พระองค์ทีทรงร่วมกิจกรรมในโครงการจัดการศึกษาและพัฒนาก่อนระดับปฐมวัย ภายในวังสุโขทัย เพื่อเตรียมความพร้อมการอยู่ในสังคม และพัฒนาการด้านร่างกาย เน้นกิจกรรมพัฒนาให้เติบโตตามวัย รู้จักสังเกต รู้จักการเล่นร่วมกัน ไม่เน้นการเรียน วันแรกที่ทรงร่วมกิจกรรม พระบิดาและพระมารดาทรงพาพระองค์ทีไปยังอาคารนิวออฟฟิศซึ่งตกแต่งด้วยสิ่งของเครื่องใช้ขนาดเล็ก น่ารัก มีมุมห้องครัว มุมเล่านิทาน และมุมของเล่น พระองค์ทีทรงเลือกของเล่นแบบต่างๆ และทรงเล่นกับพระสหายอย่างเพลิดเพลิน เมื่อถึงเวลาเสวยพระกระยาหารว่าง พระองค์ทีทรงเก็บของเล่นใส่ตะกร้า และทรงล้างพระหัตถ์ ทรงจับช้อนเสวยและดื่มน้ำด้วยพระองค์เอง เสวยเสร็จก็ทรงฉลองพระองค์กันเปื้อนไปร่วมกิจกรรมกับพระสหายที่สนามหญ้าด้านข้าง ก่อนเสด็จเข้าห้องเรียนอีกครั้ง เพื่อทรงฟังพระอาจารย์เล่านิทานถวาย พระองค์ทีทรงร่วมกิจกรรมทุกอย่างอย่างเต็มพระทัย จนพระอาจารย์ชมว่ามีพัฒนาการเร็วและทรงเรียนรู้ได้มาก ทรงเข้ากับเด็กอื่นได้ดี อีกทั้งยังมีน้ำพระทัยดี แบ่งของเล่นให้พระสหาย ไม่แย่ง ไม่หวงสิ่งของผู้อื่น ทั้งนี้เพราะทรงได้รับการเลี้ยงดูอย่างดียิ่งจากพระบิดาพระมารดานั่นเอง